สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันปีใหม่ไทย สวนป่า สวนป่า ป่าไผ่ ป่าไผ่ นี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอน สมัยที่เกิดมาอยู่ที่ตำบลนี้ล่ะค่ะ ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ก่อนที่จะไปอยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์ อยู่ที่นี่มาก่อนค่ะ อยู่ในดงไผ่ แถวนี้เขาจะทำไม้ไผ่กันซะส่วนใหญ่นะคะ แต่แต่แถวศรีมหาโพธิ์จะทำมันสำปะหลังกับไร่นาสวนผสม ดงไผ่ ดงไผ่ สวัสดีปีใหม่ไทยอีกครั้งค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ต้องเซฟตัวเองกันหน่อยนะคะ ที่ปราจีนก็มีคนป่วยติดเชื้อแล้ว สิบสอง คน เนี่ยค่ะ สมัยก่อนนี้จะอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ บ้านก็อยู่แถวๆนี้แหละ ก่อนที่จะมาเป็นดงไผ่ เมื่อก่อนนี้ก็มีบ้านอยู่แถวๆนี้ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไป แล้วก็กลายมาเป็นดงไผ่อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> นี่เป็นด้านหลังของบ้านนะคะ บ้านของน้าสาว วันนี้มาทำบุญให้กับญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะ บังสกุล ถวายสังฆทาน แล้วก็ใส่บาตรทำบุญ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูต้นไม้ซะก่อน ดูนะคะ นี่ นี่เธอสูงขนาดนี้เลยค่ะ สูงขนาดนี้เลย เนี่ยค่ะ <laughs> สูงมาก เป็นต้นยางนาค่ะ ยางนา เขาก็ปลูก แทรกๆไปกับ ป่าไผ่อะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน ทำ เตาถ่านบ้าง ทำ ที่เลี้ยงไก่บ้าง ตัวบ้านก็จะอยู่ด้านหน้า เพื่อนๆไปไหนกันบ้างคะวันนี้ จะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมแมสนะคะ อย่าลืมแมส save ตัวเอง save คนอื่น save ทุกคน ขนุนลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นมันนานแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น ยุ้งข้าว ที่บ้านเรียกยุ้งข้าว ญาติพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ญาติพี่น้อง ก็มาทำบุญกันวันนี้
เออ
<coughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ